คณะทัวร์ยินดีต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งจ้ะขอคล้องพวงมาลัยให้กับคณะทัวร์ที่ด่ากูในวันนี้นะจ๊ะที่ทัวร์มาลงทุกคนขอบคุณมากเลยจ้ะที่ทำให้ยอดขายฉันทะลุเป้าในวันนี้ได้ขอบคุณทุกคนและอนุโมทนาด้วยจ้ะ มอบพวงมาลัย โอ้ยขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ ตบมือให้ด้วย ขอบคุณมากเลยเพราะถ้าไม่มีคณะทัวร์ในวันนี้คงไม่มีอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมในวันนั้น รวมทั้งวันนี้ด้วยจ้ะ กดเลยจ้ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดพร้อมทานในตะกร้าเลยจ้ะช่วยอุดหนุนสินค้าฉันด้วยนะจ๊ะ อุดหนุนสินค้าฉันด้วยนะจ๊ะคณะทัวร์อย่าลืมนะจ๊ะด่าฉันแล้วอย่ากลับมือเปล่าจ้า ทำไมพระถึงอยู่ใกล้ชิดผู้หญิงตลอดเวลามึงก็ไปถามท่านสิกูจะรู้กับมึงไหมกูจะรู้กับเขาไหมล่ะ มึงอยากรู้มึงก็ไปถามที่วัดอะไรเลยเข้าไปถามเลยไม่ต้องมาถามกูเพราะกูก็ไม่ได้อยู่ กูไม่ใช่คนในวัดมึงไปถามคนในวัดไม่ต้องมาถามกู ของ เงินเข้ากูจะมีกำลังใจเต็มเปี่ยมทัวร์จะลงกูอีกสัก100รถกระบะ จะลงกูอีกสักรถ10ล้ออีก10รถบัสจะมาเครื่องบินคิปเพนจะมา F16 เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกูมีอาวุธปืนต่อสู้อากาศยานจะมาทางน้ำไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาเรือดำน้ำลุย กูตั้งได้เพราะนั้นวิธีการเดียวช่วยซื้ออุปกรณ์ขีปนาวุธนี่สนับสนุนอย่างเป็นทางการในการลบราค่าฟันกับคณะทัวร์จ้ะ ใครต้องการให้กูต่อสู้กับคณะทัวร์ ซื้อของในตะกร้ากูจ้ะรายการมาให้คนทัวร์ลงกูด่าว่ากูแบกหลังแอ่นมึงช่วยกูนะซื้อให้กระเป๋ามึงแอ่นหน่อย กูสาหลังแอ่นแล้วมึงช่วยกรุณาควักเงินออกมาให้แอ่นหน่อยควักเงินในกระเป๋ามึงออกมาให้แอ่นเลยซื้อให้กระเป๋าแอ่นเลยอะ ซื้อ น้ำพริกเร็วๆนี่ ตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ texture ดีมากอร่อยทุกอันมีอย.ทุกกระปุกด่าเสียเปล่าเพราะฉะนั้นเวลามึงด่ามึงอย่าด่าเสียเปล่าเพราะถ้าด่าเสียเปล่า ไม่ดี วิธีการด่าไม่เสียเปล่าทำไงมึงด่ากูเสร็จปุ๊บมึงซื้อของกูติดมือไป เอาเข้าปากกินเคี้ยวอร่อยอร่อยมาก มึงจะเป็นการด่าที่ด่าแล้วแบบอร่อยด่าได้เข้มข้นด่าได้แซ่บซี้ดสะใจเพราะผลไม้อบแห้งน้ำพริกกูนี่แซ่บมาก เมื่อมึงแซ่บแล้วมึงอย่าลืมเอาผลไม้อบแห้งไปดับแซ่บ กูโดนทัวร์ลงครึ่งหนึ่ง หาว่ากูโง่ โง่เอาเงินไปบริจาควัดป่าบรรณพุครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง วันนี้ไปเรื่องวัดพระ วัดนาป่าพง พระอาจารย์คึกฤทธิ์ วันนี้กูโดนทัวร์ลง 100% เต็ม สะใจกูละ ไปโหนกระแสก็ต้องอย่างนี้แหละ ไปแล้วทัวร์ลงถึงจะสนุกไปแล้วทัวร์ไม่ลงไม่สนุกหรอกเชื่อกู ต้องทัวร์ลงถึงจะสนุก เห็นไหมทัวร์ลงแล้วขายของได้ หมูทอดแดดเดียวพร้อมทานในตะกร้าจ้ะ หมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมทาน ในตะกร้านะจ๊ะ ในตะกร้าจ้ะกดซื้อของในตะกร้าได้เลยจ้า หมูชิ้นใหญ่ชิ้นจึ้งชิ้นโตมากกดของนะจ๊ะ500 กรัมนะจ๊ะครึ่งกิโลเค็มนัวหวานกลมกล่อมหมูทอดแล้วนะไปถึงบ้านแกะใส่ซองกินได้เลยอร่อยมาก อร่อยมากจ้าโคตรอร่อยจ้าแพงไปทำแดกเองจ้า ไม่ต้องมาบ่นว่าแพงจ้าแพงก็ไปทำแดกเอง เคล็ดลับการขายคือทัวร์ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะกันคือด่ากู ด่ากูช่ำไม่รอด อะไรกะ ไม่รอดแน่ อะไรอะแบกหลังแอน แบกใหญ่แบกช่ำ โง่ กูนึกว่าฉลาด เห็นเมื่อก่อนฉลาดเดี๋ยวนี้โง่ กูเห็นด่ากูช่ำเลย ช่ำมากเดอะแบก แบกหลังแอนแบกหลังอาน ยังไงก็ ไหนๆก็จะด่ากูแล้วซื้อของในตะกร้ากูด้วยจ้ะ ซื้อของให้กูนิดนึงเนาะ อย่าด่ากูเฉยๆจ้ะอย่าด่าแล้วจากไปจ้ะ เอาของติดไม้ติดมือไปเป็นที่ระลึกในการด่ากูด้วยจ้ะว่าอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งกูเคยด่ามาแล้วกูได้ของมันมา อย่างน้อยกูก็ไม่ด่าเสียเปล่าด่าแล้วได้แดกของอร่อย ด่าแล้วได้แดกของไปที่ได้เอาของไปที่ระลึกเป็นของกินไปด้วย ฝากอุดหนุนของกูในตะกร้านะจ๊ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาล้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานทอดแล้วพร้อมทานหมูทอด นี่จ้ะหมูทอดทอดแล้วพร้อมทานในตะกร้าเลยจ้ะ ใครเป็นคณะทัวร์มาจากโหนกระแสในวันนี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดซื้อของในตะกร้าฉันนะจ๊ะ เร็วจ้ะหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานอร่อยมาก วันนี้เอาหมูทอดล่าสุดเร็วๆไม่ต้องรอเงินเดือนออกสั่งกูก่อนปลอบใจกู วันนี้กูได้รับแรงปะทะทัวร์มาแล้วทัวร์วันนี้ลงกูเนี่ย สี่ด้านเลยทัพเรือทัพอากาศทัพบกตำรวจ มากันหมดจ้ะ มากันทุกทัวร์เลยวันนี้เพราะฉะนั้นช่วยซื้อของกูปลอบใจด้วยจ้ะ เร็วๆคณะทัวร์ทั้งหลายไหนๆก็มาแล้วกูนี่ ผลไม้อบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้านี่ เร็ว มาในการที่เขาสอนไม่ครบถ้วนนั้น กูเลยไม่รู้สึกหวาดกลัวกูเลยไม่รู้สึกเสียใจต่ออะไรเลยเพราะอะไร เพราะ กูรักษาพระธรรม กูอยู่กับพระธรรม กูมั่นคงในพระธรรม กูปกป้องพระธรรม ไม่ได้ปกป้องบุคคล เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วใครจะเป็นอะไรยังไงไม่สนใจ สนใจแค่อะไรพระธรรม ต่อให้วันนี้พระอาจารย์ผิดทุกคนด่ากูโง่ทั้งประเทศคนเกลียดกูทั้งประเทศคนไม่ค่าไม่ความสัมพันธ์กูเลยทั้งประเทศแม้แต่สื่อมวลชนก็ไม่ให้ความสำคัญกูแล้วทั้งประเทศกูก็ไม่เสียใจ กูจะไม่เสียดายเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะอะไร กูไม่ยอมเอาอะไรมาแลกกับพระธรรมในใจกู กูไม่แลก เพราะพระธรรมจะฝังจ้าอยู่ในใจกูตลอดไปใครก็ขโมยหรือพรากเอาใจกูไม่ได้เอาธรรมจากใจกูไปไม่ได้ คนจะพรากเอาชื่อเสียงกูไปตอนไหนก็ได้คนจะพรากเอาลาภสักการะสรรเสริญเยินยอไปจากไหนตอนไหนก็ได้ แต่ไม่มีใครพรากพระธรรมจากใจกูได้ ใครก็พรากไม่ได้ คนจะใส่ร้ายป้ายสีจะดูถูกเหยียดหยามจะด่าทอต่อว่าว่ากูโง่ที่ออกตัวไปรับหน้าแทนพระอาจารย์คึกฤทธิ์ไปอธิบายขยายความอะไรไปรับหน้าแทนเขากูไม่กลัวเลย และเขาจะด่ากูกูอนุโมทนาขอบคุณที่ด่า เพราะสุดท้ายแล้วกูเท่านั้นเป็นคนเดียวที่รู้ได้ว่าใจกูเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ มึงด่ากูทั้งประเทศใจกูก็ไม่รู้สึกเป็นทุกข์เลยแม้แต่นิดเดียวทัวร์ลงกูฉ่ำใจกูก็ไม่รู้สึกเป็นทุกข์เลยแม้แต่นิดเดียว เพราะกูยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริง วันนี้พระอาจารย์คึกฤทธิ์ยังบริสุทธิ์ จนกว่าจะมีหลักฐานมัดตัวท่านแน่นเหมือนหลวงพ่ออลงกตมัดแน่นจนหนีไม่พ้นติดคุกติดตารางยอมสึกขาลาเพศออกไปถ้าถึงจุดนั้น นั่นแหละกูก็จะยอมรับความจริงตามนั้น และกูจะตำหนิติติงพระอาจารย์คึกฤทธิ์ในวันนั้นอย่างเผ็ดแสบ แต่กูจะเยินยอสรรเสริญต่อพระธรรมคำสั่งสอน ที่ขจัดพระที่ไม่ดีออกจากศาสนาได้ นี่แหละอานุภาพหรืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ที่เกิดจากธรรมเทศคำสอนของพระพุทธเจ้า จะซัดทุกอย่างที่เป็นขยะแห่งพระธรรมออกจากทะเลเกยขึ้นฝั่ง ถ้าพระอาจารย์คึกฤทธิ์พิสูจน์ตัวเองไม่ได้ทนต่อการเพ่งพิสูจน์ไม่ได้พระอาจารย์คึกฤทธิ์จะโดนซัดขึ้นฝั่ง สุดท้ายพระอาจารย์คึกฤทธิ์จะตายจากการกระทำของตนเอง ท้ายมันต้องยอมรับ โลกธรรม พระเจริญสุดพระก็เสื่อมสุดได้ พระที่ดีที่สุดก็เสื่อมไปชั่วที่สุดได้ พระที่เลิศเลอ perfect ที่สุดก็อับจนหนทางที่สุดได้พระที่เคยมีศีลบริบูรณ์สมบูรณ์ดีที่สุดวันหนึ่งเสื่อมจากศีลทั้งหมดเลยก็ได้ มีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่ายึดมั่นถือมั่น กูไม่เคยยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงทัวร์ครั้งนี้จะเป็นยังไง กูมีเจตนาดีเสมอ เจตนากูดีเจตนาเป็นตัวชี้กรรม กูจะได้อานิสงส์ผลบุญจากเจตนาดีนี้ ด้วยเจตนาดี เจตนาดีการที่อาจารย์ไปออกโหนกระแส อาจารย์เคยมีกระแสสูงมากและเป็นคนที่มีเรตติ้งสูงที่สุด ในรายการโหนกระแสเมื่อปีที่แล้ว อันดับหนึ่งอันดับสองกูคว้าหมดของปีที่แล้ว ช่วงเขาประกาศกันช่วงต้นปี กูคือคนที่ติดอันดับหนึ่งของรายการโหนกระแส โดยไม่มีดราม่าเลยทุกคนชื่นชมยินดีสรรเสริญ มาถึงวันนี้ผ่านมาเพียง กี่เดือนเนี่ย10 เดือนเกือบจะ9 เดือนเนี่ยกันยายน เปลี่ยนใหม่หมด ทัวร์ลงกูฉ่ำจากไม่เคยโดนทัวร์ลงขนาดนี้ก็โดนลงฉ่ำวันนี้เดินสู่ความเสื่อมจากสูงสุด กระแสนะอาจจะลงสู่ต่ำสุดก็ได้ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขย่อมมีทุกข์ วันหนึ่งที่กูเคยสูงสุดวันหนึ่งกูก็ตกลงไปต่ำสุดได้ ต่ำได้ กูเคยมีกระแสมากที่สุดกูอาจจะดับกระแสเร็วที่สุดก็ได้ กูเคยมีคนเยินยอสรรเสริญมากที่สุดวันนี้กูอาจจะมีคนด่ามากที่สุดก็ได้ ซึ่งวันนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว จากวันที่กูมีคนเยินยอสรรเสริญมากที่สุดวันนี้กูกลายเป็นมีคนดูถูกเหยียดหยามมากที่สุด นี่แหละอนิจจังไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา กูถึงบอกว่าสุดท้ายแล้วมึงอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด ให้ยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแล้วมึงจะมีความสุขที่สุด การออกรายการในวันนี้เป็นวันที่ดีมาก กูได้มีโอกาสพูดให้คนเข้าใจหลักธรรมว่าอย่ายึดที่ตัวบุคคลให้ยึดที่คำสอน กูพยายามอธิบายอีกแง่มุมหนึ่งแต่ไม่มีใครรับฟังต้องการฟังเฉพาะสิ่งที่ตัวเองต้องการฟังเท่านั้นมันเป็นสิ่งที่สะท้อนสังคมในยุคปัจจุบันว่าเราจะฟังเฉพาะสิ่งที่เราอยากฟัง แม้สิ่งที่เราอยากฟังจะเป็นเรื่องโกหกตอแหลเราก็พร้อมจะฟัง ใจเราไม่กลางมีคนเปิดเผยข้อมูลมาอีกข้างหนึ่งอย่างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอย่างหนึ่งแต่เราเลือกที่จะฟังสิ่งที่เราอยากฟัง เราไม่วางใจเป็นกลางเฮ้ยเขาพูดแบบนี้อันนึงว่าเฮ้ยเขาพูดแบบนี้อันนึงว่าเขาพูดไม่ตรงกันเลยงั้นเราอยู่ตรงกลางก่อนอย่าเพิ่งแบ่งข้างเรารอฟังทั้งสองข้างก่อนว่าคืออะไร ความเป็นจริงเราทุกคนควรทำแบบนี้ แต่ในปัจจุบันเราฟังความข้างเดียว ทั้งที่ตัวเราเองไม่มีโอกาสได้เห็นหลักฐานด้วยซ้ำ รอให้เขาได้ชี้แจงก่อนที่สองกูต้องการปกป้องครูบาอาจารย์ในส่วนหนึ่งโอเคกูต้องมันก็ต้องมีมุมปกป้องบ้างแหละแต่ไม่ใช่ปกป้องในความชั่วความเลวแต่กูสามารถตอบแทนบุญคุณท่านได้ในครั้งนี้กูจะตอบแทน เพราะจะได้สิ้นบุญคุณกันไปซะ แต่ท่านยังมีคุณอุปการะกูอยู่แล้วแต่กูตอบแทนเพื่อเผื่อวันหนึ่งท่านพลาดท่านผิดจริงๆทำผิดจริงๆกูจะได้พูดเรื่องนี้ได้เต็มปากเต็มคำเพราะถือว่ากูได้ช่วยท่านพูดแล้ว เจตนาดีที่สามคือกูต้องการตำหนิติติงสังคม ที่รับฟังแต่ข่าวด้านเดียว ไม่รับฟังข้อมูลอีกฝ่าย ใช้ความจำได้หมายรู้ของตัวเองจากประสบการณ์ที่เคยเรียนรู้มาว่าเมื่อมีใครมาพูดทุกคนต้องผิดหมด เพราะเขาผิดกันมาเยอะแล้วเปิดออกมาเนี่ยผิดกันหมดทุกคนเลย พยากรณ์กันมาเนี่ยล้มกันเลยในระนาดหมด กูกำลังตำหนิสังคมว่าหัดวางใจเป็นกลาง หลักฐานยังไม่ออกมาการตัดสินยังไม่ถึงที่สุดอย่าเพิ่งรีบร้อน มึงจำได้ไหมตอนเคสหลวงพ่ออลงกตกูวางใจเป็นกลางกูไม่ตำหนิติติงให้แสดงความเห็นออกมา แล้วกูก็บอกว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้หมอบงหมอบีกูวางใจเป็นกลางหมดกูไม่ใส่ร้ายป้ายสีกูไม่ตำหนิกูไม่วิพากษ์วิจารณ์รุนแรง จนในที่สุด ออกรายการของกระแสกูชำแหละกูเริ่มพูดฮะเฮะเพราะแต่ละอันกูเอ๊ะหมด จนในที่สุดออกหมายจับนั่นแหละกูด่าได้เต็มปากเลย กูด่าได้เต็มปากตอนไหนรู้ไหมตอนที่เขาสึก การที่เขาเปล่งวาจาสึกเป็นการประกาศตัวเองว่าตัวเองยอมรับความผิดทั้งหมด มีเจ้าคุณชั้นพรหมรูปหนึ่งเคยโดนคดีเงินทอนวัด ท่านไม่ยอมเปล่งวาจาสึก เพราะท่านไม่ผิด ท่านไม่เปล่งวาจา ไม่เปล่งวาจาสึกไม่ยอมสึก ถอดผ้าเหลืองใส่ผ้าขาวเดินเข้าคุก จนในที่สุดสู้คดีอยู่หลายปี พ้นมลทินยกฟ้องไม่มีมูล ท่านกลับมานุ่งจีวรห่มเหลืองได้เหมือนเดิม แล้วได้สมณศักดิ์เจ้าคุณชั้นพรหมกลับคืน ฐานันดรทุกอย่างที่ท่านได้รับเจ้าชาวเจ้าฟ้าเจ้าพรหมเจ้าคุณได้คืนทั้งหมด นั่นแหละความจริงที่ทนต่อการเพ่งพิสูจน์ อาจารย์ต่อดูมั่นใจมากเลยไม่เป็นไรอาจารย์ติน อาจารย์ไม่มีปัญหากับนักวิชาการทุกคนนะ อาจารย์ติดตามผลงานพวกท่านมาตลอด แม้แต่เหตุการณ์นี้อาจารย์ก็ไม่ว่า เพราะทุกคนอาจารย์ตินอาจจะเห็นหลักฐานจริงๆก็ได้ซึ่งหลักฐานที่อาจารย์ตินเห็นอาจารย์ไม่เห็น ดังนั้นที่อาจารย์ตินพูดถ้าอาจารย์ตินเห็นจริงอาจารย์ตินมั่นใจ นั่นหมายความว่ามันก็มีโอกาสจะเป็นไปได้ เข้าใจปะเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ผิดอาจารย์ตินพูดแล้วอาจารย์ตินดูมั่นใจไม่เป็นไรเลย ทนายอนันต์ชัยดูมั่นใจไม่เป็นไรเลยกองปราบดูมั่นใจไม่เป็นไรเลยสุดท้ายมันไปตามเอกสาร อาจารย์พูดแล้วผิดพระอาจารย์ผิดก็คือผิด ถ้าพระอาจารย์ผิดพระอาจารย์ต้องรับโทษ โทษของพระอาจารย์มีต้องรับ เชิญรับตามวิบากกรรมของท่าน เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกแล้วอาจารย์ไม่เถียงไม่ไปเถียงกับนักวิชาการไม่อะไรเพราะเขาต้องเห็นข้อมูลมากกว่าเราหรืออาจจะเห็นมากกว่าเราก็ได้ เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียสแล้วอาจารย์ก็ยังเห็นเหมือนเดิมว่าคนเหล่านี้เป็นบุคคลที่สำคัญของประเทศเปิดโปงเปิดเผยคนมาหลายคนแล้วจับคนได้หลายคน ซึ่งอาจารย์ยังติดตามผลงานเขาและเขาอาจจะมีคุณูปการในครั้งนี้ที่จับพระอาจารย์คึกฤทธิ์ได้ก็ได้ อาจารย์บอกแล้วนะว่าอาจารย์ไม่ได้ยึดมั่นที่ตัวบุคคล ถ้าผิดจริงอาจารย์รับเลยเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ตินหรือว่าใครก็แล้วแต่มั่นใจ อยากให้ทำงานให้เต็มที่เอาหลักฐานให้มัดกลุ่มพยายามทำทุกอย่างให้ชัดเจนแล้วจับ อาจารย์จะอนุโมทนาแล้วจะออกมาขอบคุณที่ช่วยกันทำงานในครั้งนี้ ให้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี จนสามารถจับคนผิดเข้าคุกเข้าตารางแล้วกำจัดพระชั่วได้อีกหนึ่ง กระเทือนสังคมไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยสังคมจะเข้าใจอะไรมากขึ้น แต่อาจารย์ไม่เห็นอาจารย์ได้ยินข้อมูลเฉพาะฝั่งนี้และอาจารย์รับรู้จากข้อมูลฝั่งอื่นอาจารย์จึงอยู่ตรงกลาง ตรงกลางคืออะไร อาจารย์พูดได้ที่ได้พูดอาจารย์พูดในสิ่งที่อาจารย์ได้ยินข่าวสารมาแล้วเล่าให้ฟัง ดังนั้นเมื่อฟังแล้วทุกคนต้องพิจารณาเองเอานักวิชาการต่างๆมาประกอบการพิจารณา ถ้าเราไม่มั่นใจอะไรเลยอยู่ตรงกลาง วางใจเป็นกลางพระอาจารย์ผิดก็ได้พระอาจารย์ไม่ผิดก็ได้ต่อให้ผิดเราก็ไม่เสียใจต่อให้ไม่ผิดเราก็ไม่ยินดีวางใจตรงกลาง ไม่ผิดก็ไม่ยินดีผิดก็ไม่ยินร้าย วางอุเบกขาตรงกลางเราจะมีความสุข อาจารย์ท่านมี ช่องหนึ่งโพสต์จะให้ตรวจสอบเงินอาจารย์ตรวจสอบได้ ยินดีให้ตรวจสอบ ยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่ได้รู้จัก เชิญเลยจ้ะใครต้องการตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐคนใดต้องการตรวจสอบอาจารย์เรียนเชิญในการตรวจสอบได้เลยนะ อาจารย์ยินดีในการตรวจสอบทุกอย่าง แต่เอากฎหมายข้อไหนมาตรวจสอบการเงินกูล่ะ เอามาด้วย หาหลักฐานมาออกหมายจับมาให้ได้ว่ากูผิดกฎหมายเรื่องอะไร ฟอกเงินยักยอกทรัพย์ ก่อนที่มึงจะตรวจสอบอะไรกูมึงต้องมีหลักฐานก่อนนะ เพราะฉะนั้นยินดีในการตรวจสอบเชิญ กูชี้แจงช่องทางการเงินได้ทุกบาททุกสตางค์ ทุกบาททุกสตางค์แล้วเงินที่กูรับทุกวันนะขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนขอบคุณคณะทัวร์ทุกคนนะจ๊ะที่ช่วยกันมาเข้ามาอุดหนุนสินค้าในวันนี้ขอบคุณคณะทัวร์มากเลย โอเคนะขอบคุณคณะครัวที่เข้ามาทุกคนที่มาช่วยซื้อสินค้าในวันนี้ตอนแรกจริงๆวันนี้กูไม่มีรายได้ มึงรู้ไหมว่าวันนี้กูมีรายได้กูเปิดมากูตกใจเลยไม่มีรายได้เลย กูนั่งคุยกันประชุมกันตอนกูกลับมาจากแถลงข่าววัดนาเสร็จแล้วปุ๊บกูก็มานั่งประชุมกันกูกดดูยอดขายตายห่า ยอดขายเกินกูไม่เคยโตเตี้ยเลยเนี่ยสรุปว่าเป็นเพราะทัวร์ลงกูป่ะวันนี้ไม่มีคนซื้อของ ยอดขายกูต่ำมากต่ำแบบ จาก 100% นะมึงกูได้ 5% นะมึง กูขายได้แค่ 5% ในตะกร้ากูงงว่ากูเปิดมาดูตายห่าเพราะไม่ได้ขายของไง ปกติมันจะมีคนเอาไปขายไปไลฟ์สดขายวันนี้ไม่มีใครขายเว้ยทัวร์ลงกู ตลาดวาย ปรากฏกูมาไลฟ์สดทัวร์มาด่ากูทัวร์มาช่วยกู FC กูมาดู กระโดดไป 7,500 จังหวะโบ๊ะบะทัวร์มากูรอเลยล่ะจ้าขายสิจ้า กูก็เลยขายเลยจ้า ยอดกูเต็ม 100% เรียบร้อยแล้ว ขายทัวร์ในระยะเวลาชั่วโมงเดียว จากปกติกูนั่งตั้งแต่6 โมงเย็นจน4 ทุ่มนะ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงกูนั่งขายของถึงจะได้เป้า วันนี้กูชั่วโมงเดียวได้เป้าแล้วขอบคุณคณะทัวร์จีนทุกท่านที่มาลงกูในวันนี้ กูแบกเงินหลังแอนเลยสิทีนี้จากตอนแรกมึงบอกว่ากูแบกวัดนาป่าพงหลังแอน มึงพูดไม่ถูกเพราะกูไม่ได้แบกวัดนาป่าพงกูไม่ได้แบกพระอาจารย์คึกฤทธิ์ ที่กูแบกตอนนี้คือกูแบกเงิน แบกเงินเนี่ยหลังแอนเลยได้ยอดแล้ววันนี้ขอบคุณมากนะ มีบัญชีตรวจสอบมีสำนักบัญชีดูแล ตรวจสอบได้จ้ะยินดีใครต้องการจะตรวจสอบกูเชิญ แล้วเอากูลงให้ได้ กูไม่ได้ทำความชั่วกูไม่ได้ทำความเลวกูไม่ได้ทำความผิดใครก็เอากูลงไม่ได้นอกจากบันไดเลื่อนกับลิฟต์ และคุณป้ามนทา3อย่างนี้เท่านั้นที่เอากูลงได้ที่เหลือเอาลงไม่ได้จ้ะ แล้วกูก็จะไม่ลงด้วย กูจะอยู่ตรงนี้ของกูกูจะนั่งด่าแบบนี้ของกู ใครให้กูกระตุกเตือนกูจะกระตุกเตือนใครไม่ให้กูกระตุกเตือนมึงก็ออกไป แค่นั้นเลย ใครจะด่าอะไรใครกูไม่ว่า หัดมีสติบ้าง มึงด่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์กูไม่ได้ว่าอะไรมึงมีสิทธิ์ในการด่าแต่มึงมาด่ากูเนี่ยกูงงด่ากูเพื่ออะไรเพราะกูไม่ได้เป็นคนทำผิด ที่กูงงเนี่ยมาด่ากูเพื่อ มาทัวร์ลงกูทำไมกูไม่ใช่คนผิดกูไม่ใช่ต้นเรื่องถ้าพระอาจารย์ผิดมึงก็ไปด่าพระอาจารย์ ถ้าผู้หญิงผิดมึงก็ไปด่าผู้หญิง มาด่ากูเรื่องอะไร กูงง เกียรติถึงเวลามันล้มก็จะเหยียบซ้ำมึงจำไว้ทุกครั้ง เป็นอย่างนี้ คนในโลกมันเป็นแบบนี้มึงต้องทำใจสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ถ้าพวกมึงโดนซ้ำก็แสดงว่ามึงทำกรรมนั้นมา กูก็เคยโดน ก็แสดงว่ากูทำกรรมมาวิธีการคือยอมรับไปตามความเป็นจริง ไม่ต้องซีเรียส เพ้อเจ้อชิบหาย มาหาว่ากูแดกกูแบกหาอะไร กูจะมาแบกทำไมกูก็พูดทุกอย่างชัดเจนว่ากูไม่ได้มาออกตัวกูไม่ได้มาปกป้องแต่กูมาพูดในสิ่งที่เขาเล่ากูก็พูดอยู่ตลอดเวลาว่าพระอาจารย์เล่าว่าพระอาจารย์เล่าว่า มึงไม่ได้ฟังเลยหรือไง กูก็มาพูดเฉพาะที่เขาพูดให้พูดได้เขาบอกอะไรมาท่านบอกอะไรกูมากูก็เล่า แล้วจะมาว่ากูแบกงงแยกแยะไม่ออกสมองไม่มี ขอบคุณจ้ะ กูพูดทุกอย่างชัดเจน แล้วกูปิดท้ายรายการกูก็บอกอยู่ว่า ต่อให้ผิด ถ้าอยู่ในฐานะของอาจารย์ กูจะเลิกเคารพนับถือเขาแต่กูจะไม่เลิกเคารพพระธรรมที่เขาสอนที่เขากล่าว เพราะกูเคารพธรรมกูไม่ได้เคารพต่อบุคคล กูไม่ได้ยึดที่ตัวบุคคลแต่ในเวลานี้กูยังเคารพธรรมและเคารพบุคคลแต่กูไม่ยึดแต่วันหนึ่งถ้าเขาเสื่อม ผิดทั้งหมดที่พูดมาผิดจริงกูจะเคารพธรรมอย่างเดียวแต่กูจะไม่เคารพเขา แค่นั้นอะ ทำไมจะต้องไปนั่งทุกข์ร้อนใจ แล้วทำไมมึงจะต้องไปนั่งใส่ร้ายป้ายสีว่าร้ายดูถูกเหยียดหยามคนอื่นกูไม่เข้าใจ ทำไมต้องว่าร้ายคนอื่นอะ มึงรู้ความจริงทั้งหมดเหรอกูก็ไม่รู้เหมือนมึงมึงก็ไม่รู้เหมือนกูต่างคนต่างไม่รู้กูอาจจะรู้มากกว่ามึงด้วยซ้ำแต่ทำไมกูรู้แล้วกูยังไม่ใส่ร้ายแต่ทำไมมึงรู้แล้วมึงใส่ร้ายทำไมมึงเห็นด้วยกับหลักฐานที่แชร์ออกมา ทั้งที่มึงไม่ได้รู้ความจริงด้วยซ้ำแต่ทำไมมั่นใจว่ามันจริง กูเองก็ไม่มั่นใจกูถึงพูดแบบไม่มั่นใจไง กูมั่นใจไม่ได้แต่กูพูดตามที่กูรู้มา ไม่กูจะบอกเหรอเอ้ยทนายกองทัพทำต่อเลยถ้ามีหลักฐานเอกสารอะไรเปิดออกมาเลย กูยินดีเลยกระชากหน้ากากพระชั่วๆเร็วๆออกมาแม้ถ้าวัดนาป่าพงเลวจริงกระชากออกมาให้หมดถอดผ้าเหลืองพระอาจารย์คึกฤทธิ์ออกเลยกูยินดีเลย กูจะไม่ป้องกูจะไม่ปก กูจะไม่แบบถ้าถึงที่สุดผิดแล้วกูจะบอกไม่ผิดไม่ผิดไม่มี กูไม่ใช่คนตอแหลกูเป็นคนตรงต่อธรรม กูพูดแบบไหนกูทำแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าพระอาจารย์คึกฤทธิ์ผิดจริงกูนี่แหละคนแรกเลยจะมาว่าอย่างที่กูพูดในรายการเลย กูไม่เกรงใจ กูไม่เกรงใจใครทั้งนั้นแหละ กูเกรงใจอย่าง
ฟังย่อมสามารถจะใช้วิจารณญาณตัดสินได้
กูจะบอกว่า ตอนพระอาจารย์คึกฤทธิ์พูดอ่ะพระอาจารย์คึกฤทธิ์พูดกับบอกว่า
อย่างไรก็ดีครับ
ลองถามเงินส่วนต่างที่หายไปสิแค่นั้นมันก็ตอบไม่ได้แล้ว
ในประเด็นความวินัยนั้น ขณะนี้ได้เข้าสู่กระบวนการทางวินัยสงฆ์ซึ่งพระอาจารย์ยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนการ
เงิน 210,000 ยูโรมันอยู่ในมูลนิธิแต่ส่วนต่างอ่ะส่วนต่างที่เกินกว่านั้นไปไหน
ในการชี้แจง 12 ล้านบาทที่มีการโอนให้กับสีกาในประเทศไทยในครั้งแรก
ที่คุณหนุ่มคำนวณว่าทั้งหมด 12 ล้านอ่ะตอนนี้ไอ้9 ล้านอ่ะ
ไม่ใช่เป็นการโอนให้โดยเสน่หาแต่อย่างใดไม่ได้มีการวางแผน
มันอยู่ในมูลนิธิ แล้วไอ้ส่วนที่เหลือไปไหน
ว่าจะเอาเงินนั้นเข้าบัญชีของพระอาจารย์เป็นการ
คือที่เราอยากรู้ว่าเราอยากรู้เรื่องนี้ว่าโอนเข้าบัญชีพระอาจารย์คึกฤทธิ์ก็จริงแต่สุดท้ายพระอาจารย์คึกฤทธิ์โอนกลับคืนมูลนิธิ อันเนี้ยเรียกว่า ผิดวัตถุประสงค์ไหม อันเนี้ยต้องตอบให้ชัด ผิดกฎหมายไหม ไม่โอนคืนวัดก็จริงแต่ไปโอนให้พระอาจารย์คึกฤทธิ์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเป็นเจ้าอาวาสแล้วหลังจากนั้นพระก็เอาคืนกลับไปที่มูลนิธิเหมือนเดิม อันนี้ถือว่าผิดไหม ถ้าผิดโอเคว่ากันไปตามกฎหมายเลยแต่ถ้าไม่ผิดก็แสดงว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์ทำถูกต้องแล้ว เพราะตอนนี้เงินมันอยู่ที่มูลนิธิ อยู่ทั้งหมดครบทุกอย่าง 210,000 ยูโรไม่ได้หายไปไหนเลย แล้วเขาไปเปิดเลขที่บัญชีเมื่อวานนักข่าวที่เขาส่งเลขที่บัญชีไปให้ไปตรวจสอบว่ามีเลขที่บัญชีนี้อยู่จริงไหมเขาไปตรวจสอบกันแล้วเมื่อวานนี้ว่ามีจริง
มีเงินจริง
และเขาก็เดี๋ยวเขาจะปริ้นตัวเอกสารที่เป็นเงินในบัญชีธนาคารว่ายังมีเงิน 210,000 ยูโรอยู่ในมูลนิธิพุทธวจนะเยอรมันที่ประเทศเยอรมันยังมีอยู่เหมือนเดิม นี่แหละไอ้ตัวเนี้ยเขาไม่มีหลักฐานกัน เขาพูดจบกันแค่ตรงนี้เหมือนที่กูพูดในรายการของกระแสเขาตัดจบแค่ตรงนี้เห็นป่ะว่าทำไมเอาเงินเข้าพระอาจารย์คึกฤทธิ์ มันผิดแค่นี้เลยมันจบแค่นี้แล้วไม่มีต่อ นี่ไงประเด็นที่กูกำลังพูดถึงว่าทำไมเขาไม่ต่อไปกว่านั้นว่าไม่ขอหลักฐานมาว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์เอาเงินไปไหน ซึ่งเงินตอนนี้มันไปอยู่ที่พุทธวจนะสถาบัน ที่เยอรมันเรียบร้อยแล้ว
เยอรมันครับเซฟตุ้งอะไรนะมูลนิธิ
เนี่ยตัวเนี้ย
คือประเด็นน่ะจะเอาเงินมาถ้าจะเอาเงินคืนจะคืนใครจะคืนกลับไทยมันก็เสีย เขาจุดประสงค์อ่ะคือจะเข้ามูลนิธิก็คือต้องมาพักก็พอมาพักมันก็ฟีดที่พระอาจารย์บอกมันจะฟีดเงินเงินอ่ะมันจะฟีดไปไหนไม่ได้แล้วก็ถึงจะเข้าที่มูลนิธิตอนแรกนะครับพระอาจารย์
ก็ประเด็นคือเงินมันโดนอายัดไว้ไง
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ที่เขาตั้งความสงสัยว่าทำไมไม่โอนเข้าวัดทำไมไปโอนเข้าพระอาจารย์
ครับ ครับ
เนี่ยข้อสังเกตคือตรงนี้
ก็มันอยู่เงินไปถึงเยอรมันแล้วจะโอนกลับมาเมืองไทยทำไมล่ะครับก็ในเมื่อจุดประสงค์เงินก้อนเนี้ยจะ จะเข้ามูลนิธิอยู่แล้วครับ
ก็จริงเนาะเพราะว่าจริงๆบัญชีของพระอาจารย์คึกฤทธิ์เป็นบัญชีที่เยอรมัน
ถูกต้องไหมครับ ใช่
ไม่ใช่บัญชีไทยถ้าโอนกลับวัดไทยก็เท่ากับว่าโอนกลับมาที่ประเทศไทย
ถูกต้อง มันก็เสีย องค์ใช่แล้วจะ
ทั้งๆที่เงินจำนวนนี้ต้องเอาไว้ที่เยอรมัน
เยอรมันถูกต้องครับ
ก็โอนกลับมาที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ก่อนแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์คึกฤทธิ์ก็โอนกลับไปที่
ถูก
ก็จริง
เพราะถ้าไม่โอนมาที่บัญชีใครสักคนหนึ่งจะไปโอนจะเอาไว้ไหนล่ะ
จริงจะโอนกลับมาวัดทำไม
ก็ในเมื่อเอาเงินคืน
ไม่งั้นมันก็จะเอาเงินกลับประเทศดิถูกต้องป่ะมันต้องอยู่ในประเทศเยอรมันดิ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ทำกิจการงานที่เยอรมันไง เนี่ย ตัวเองทำได้ทุกอย่างแต่คนอื่นไม่มีสิทธิ์ทำตลก โคตรตลกเลยตัวเองก็ฟังเขามา หาว่ากูเหมือนไปอยู่เยอรมันกับเขาแล้วมึงไปมาหรือไงล่ะขอดูตั๋วเครื่องบินหน่อยสิ อย่ามาไม่มีเหตุผลนะกูนะกูด่าหัวงอกหัวดำฉีกหมดนะกูจะบอกให้ อย่ามาทำมาเป็น วุ่นวายกับกูเยอะ